มาติดตามช่วงที่สองของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับถ้าทางคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกช่องทางขอบคุณทุกคอมเมนต์และทุกการสนับสนุนทั้งทาง
ค่ะ
YouTube และก็ทาง Facebook ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่ Subscribe หรือว่าส่งดาวมาให้เรานะ
อืมอืม
คุณธรินียังคงส่งดาวมาให้เราเป็นประจำทุกวันขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
พี่ใจที่ปรึกษามาว่าจะต้องไปมีนัดหมายรับยาที่หัดที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ค่ะ
ยาใกล้หมดแล้วอีกหนึ่งอาทิตย์จะต้องติดต่อทางไหนผมไม่แน่ใจว่าส่วนงานของพี่ใจทิพย์ติดต่อทางไหนได้แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโรงพยาบาลหาดใหญ่บางส่วนงานเขาบอกว่าติดต่อโทรศัพท์ไม่ได้แต่เขาจะมีช่องทางไลน์ของโรงพยาบาลอยู่ยังไงลองทักเข้าไปถามในนั้นก่อนละกันนะครับในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นแล้วถ้าอัปเดตได้เรื่องราวยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกับพวกเราด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับอืม
อื ม ๆ ๆ ๆ อ๋อเขาบอกว่าให้เล่าเนื้อข่าวก่อนค่อยคุยนะคะ อย่างงี้ไม่รู้เรื่องเลย พูดถึงเรื่องอะไร ใครเขตแปดจะให้เป็นนายก คุณธรรมนัสให้สัมภาษณ์ค่ะคือนักข่าวไปถาม
อืม อ่า
ด้วย อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่แกลงพื้นที่ไปว่าแบบ
ครับ
คนเขตแปดเขารัก เพราะคุณธรรมนัสเนี่ยลงพื้นที่ไป
อืม
แล้วเขาก็แบบเนี่ย เดี๋ยวจะเลือกให้เป็นนายกเลย หมายถึงเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง
ครับ อืมอืมอืมเนาะ
อืมนะ อ่ะ
อ่ะอีกหลายท่านก็พูดถึงเรื่องของการช่วยกันฟื้นฟูท่าทีภาครัฐเรื่องคุณธรรมนัสเข้ามาอ่ะก็ว่ากันไปแล้วกันหลายคนก็ตำหนิบิ๊กโจ๊กเข้ามาเหมือนกันอืม
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ ไม่ได้ คุณ คุณให้ข่าวแบบนี้ไม่ได้อืม
เนาะเนาะ
หลายท่านขอบพระคุณมากบอกสบายใจที่จะบริจาคกับทางยามเฝ้าแผ่นดินขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อ่าขอบพระคุณนะครับ อืมอ่ะ
อืม วัดศาสนสถานได้รับการเยียวยาไหมคะ
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องไปดูอยู่แหละเหมือนโรงเรียนเนี่ยศึกษาธิการก็ลงไปดูอยู่
นะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม
ใช่
ครับอ้าวพาไปดูที่พัทลุงกับที่ยะลาหน่อยละกันเบรกนี้ไปกันเร็วนิดนึงนะครับเบรกสามมีประเด็นอื่นเรื่องของไทยกัมพูชาเรื่องการเมืองให้ตามกันต่อ
ค่ะค่ะ มี มีแคนดิเดตใหม่แทนคุณไอซ์ไหมคะ
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะ
เหรอ
ที่พัทลุงเนี่ยสถานการณ์โดยรวมดีขึ้นนะครับแต่ว่าพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลาในห้าอำเภอระดับน้ำยังไม่ลดนะควนขนุนอำเภอเมืองอำเภอเขาชัยสนอำเภอบางแก้วแล้วก็อำเภอปากพยูนเพราะว่าน้ำระบายออกจากทะเลสาบลงสู่อ่าวไทยได้อย่างช้าๆนะครับชาวบ้านริมทะเลสาบก็เลยยังพักเข้าไปเข้าไปบ้านพักตัวเองไม่ได้ต้องไปอยู่ในที่ที่ท้องถิ่นจัดไว้ให้ชั่วคราวและหลายฝ่ายก็ยังไม่มั่นใจว่าจะมีฝนมาเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างใดนะครับก็เลยหลักๆคือเรียกร้องให้หน่วยงานเนี่ยเร่งผลักดันน้ำออกสู่อ่าวไทยหากต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือนเนี่ยชาวบ้านก็จะเดือดร้อนกันใหญ่นะอันนี้ที่พัทลุงที่ยะลาเองเนี่ยมีแปดอำเภอนะครับตอนนี้คลี่คลายแล้วห้าอำเภอก็คือที่เบตงบานังสตาทานโตกรงปีนังแล้วก็ยะหาก่อนหน้านี้เราเอาภาพมาเห็นแล้วล่ะเรื่องของการฟื้นฟูนะ
อืม
แต่ยังคงมีพื้นที่ลุ่มต่ำถูกน้ำท่วมขังอยู่อีกสามอำเภอครับก็คืออำเภอเมืองบางส่วนอำเภอรามันอำเภอยะหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยังระดมความช่วยเหลือเข้าไปอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากความที่มันไม่ได้ท่วมสูงหลายเมตรอ่ะเพราะฉะนั้นก็ยังพอจะใช้ชีวิตกันได้อยู่นะ ด้านการฟื้นฟูเนี่ยเมื่อวานนี้ยังเห็นภาพเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านมาลงทะเบียนเพื่อจะรับเงินเยียวยาเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเอกสารเต็มเลย
ส่ง บางคนมาพร้อมแบบตัวยังเปื้อนโคลนอยู่เลยอ่ะ
เออแต่ยังต้องมาทำเอกสารกับที่อปท.อยู่นะครับเพราะว่าคือคำสั่งที่ไม่ต้องใช้เอกสารออกเมื่อวานตอนบ่ายไง
เออ ค่ะ บ่ายสองจ้ะบ่ายสอง
เออ เมื่อวานเนี่ยเขาก็เลยเนี่ยยังยังคงไปต้องไปกรอกเอกสารเอกสารอะไรกันอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ยังดีที่เจ้าหน้าที่คือตรงนี้ท่วมไม่หนักเพราะฉะนั้นเขายังสามารถบริหารจัดการเรื่องเอกสารกันได้นะครับทางรองผู้ว่ายะลาบอกคุณมูนายมูฮัมหมัดสารติพิมุกบอกว่าหลังจากกระบวนการของเทศบาลอปททำประชาคมรับเรื่องยื่นเอกสารหลักฐานเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ที่ประชุมระดับอำเภอประชุมพิจารณาว่าเดือดร้อนจริงไหมอะไรยังไงแล้วก็จะมีการโอนเงินเยียวยากลุ่มแรกได้ไม่เกินวันที่สิบธันวาคมนี้นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้คำสั่งออกแล้วว่าไม่ต้องใช้เอกสารก็น่าจะไวขึ้นนะนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เขามีสองช่องทางในการติดต่อนะคุณผู้ชมนะสำหรับ
อืม
ท่านไหนที่จะต้องยื่นเอกสารใดๆในการที่จะขออุ๊ยผิดกลุ่มในการที่จะขอรับเงินเยียวยาบริจาคใดๆเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า คุณจะไปยื่นทางออนไลน์ ไม่ยื่นที่
คือไม่ต้องไปออฟไลน์แล้วอะว่างั้นเถอะ
เอ่อเอ่อออนไลน์ยื่นได้อย่างเงี้ยแต่ต้องมีเน็ตก่อนอันดับแรกนะก็น่าจะใช้ได้กันแล้วล่ะหรือสองถ้าไปยื่นด้วยตัวเองเนี่ยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะอันอื่นไม่ต้องละ
เออ อ่าอ่าใช่ใช่ กับเลขบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์
พร้อมเพย์เอออันนี้ต้องอันนี้จำเป็นเพราะว่าไม่งั้นเขาโอนให้คุณไม่ได้นะคะเอาล่ะนอกจากนี้ค่ะทาง
เออ ไม่งั้นเขาโอนไม่ได้ ครับ
ทางด้านของเอ่อปกครองท้องถิ่นเนี่ยร่อนจดหมายอย่างที่บอกไปนะคะแจ้งผู้ว่าเก้าจังหวัดค่ะลดขั้นตอนการรับเงินเยียวยาอย่างที่ที่ฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือจังหวัดไหนบ้างสงขลาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลค่ะเป็นพื้นที่เก้าจังหวัดภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะซึ่ง สถานการณ์ฉุกเฉินค่ะแล้วก็อยากจะให้เงินเนี่ยถึงผู้ประสบภัยโดยเร็วที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีในการยืนยันตัวตนแล้วก็จ่ายจริงใช้อะไรได้บ้างก่อนหน้านี้บัตรประชาชนหมายเลขบัญชีภาพถ่ายที่บางทีอาจจะให้ปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นคนบันทึกเองและให้ผู้รับเนี่ยลงนามยืนยัน ก็อันนี้จำเป็นอย่างจะต้องมีเพราะว่า
อืม
เราก็เข้าใจอะว่าเป็นราชการปุ๊บอะมันเป็นเงินที่สตงเขาจะต้องมาตรวจมันต้องมีเอกสารยืนยันน่ะ
เพราะถ้าไม่มีอะไรเลย
เออเจ้าหน้าที่ซวยเอาขออภัยเจ้าหน้าที่เดือดร้อนอีก
ผมมองในแง่ว่ามันเป็นช่องให้ทุจริตกันได้ง่ายครับ
ดิฉันไม่ได้มองแบบนั้นฉันเป็นคนดี
แล้วแล้วมันเคยเกิดมาแล้วในหลายพื้นที่นะ
คือคือเข้าใจได้แล้วถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับงบประมาณที่สตงเขาจะต้องมาตรวจอะ
อืม
ข้าราชการจะเดือดร้อน
ครับ
แต่เอาละในเมื่อเป็นภาวะวิกฤตแบบนี้ค่ะก็ต้องช่วยกัน
อืม
นะคะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องเข้มแข็งนะ
อ่า
อย่าทุจริตนะอย่าเปิดช่องใดๆนะช่วยประชาชนก่อน
ครับ ครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นออกจดหมายอย่างเป็นทางการแล้วนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คงจะคล่องตัวขึ้นแต่อีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องออกจดหมายตามมาคือสตงนะครับ
ค่ะ นี่ไง นี่ไง
คุณมนเทียนเจริญผล เมื่อวานนี้ยังเป็นแค่การให้สัมภาษณ์จดหมายยังไม่ออกเดี๋ยววันนี้เขาคงจะต้องไปออกมาแหละ
อ่าอ่า ใช่ใช่
เป็นหนังสือเวียนนะครับ แจ้งไปยังสำนักงานส่วนภูมิภาคในพื้นที่จังหวัดที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมภาคใต้ ให้ทราบแนวทางปฏิบัติการตรวจสอบการจ่ายเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาท ในกรณีที่เอกสารไม่ครบไม่พร้อมอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเข้าถึงยากเนี่ย เอ่อเอาแค่หลักฐานที่เชื่อได้ว่าเป็นการยืนยันตัวตนและมีการจ่ายเงินจริงเท่านั้น
อืม
ก็คือเลขประจำตัวประชาชน เลขธนาคารที่รับโอน แล้วก็ภาพถ่ายขณะมอบความช่วยเหลือที่ทางให้อปทไปถ่ายรูปกันเองอ่ะไม่ต้องให้ชาวบ้านถ่ายมาก็ได้เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนอยู่
แค่นั้นแหละ อืม
แต่ต้องมีลายเซ็นการรับเงิน
ค่ะ
และเขาขอว่าเซ็นก่อนโอน เพราะว่ามันเป็นการโอนเข้าบัญชีคุณโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
เออ อ่ะนอกจากนี้สตง.ตั้งทีมให้คำปรึกษาเฉพาะกิจประจำที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัด แล้วก็สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคนะครับที่สงขลาเพื่อตอบข้อสงสัยให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถไปสอบถามกันได้ครับ
เข้าใจยังคะว่าทำไม อันนี้ขออนุญาตเปรียบเทียบกับ
อืม
ชายแดนไทยกัมพูชาทำไมบางอย่างเนี่ยของที่มันจำเป็นที่เขาจะต้องไปใช้เจ้าหน้าที่ทหารต้องเอาไปใช้เนี่ย การ การได้ได้ได้บริจาคจากเอกชนเนี่ยมันถึงรวดเร็วกว่าเพราะมีเนี่ยค่ะ
อืมอืม
หน่วยงานต่างๆกว่าจะได้กว่าจะอะไรเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะแล้วมันไม่ทันสถานการณ์
เหมือนหลายคนตำหนิว่าทำไมโรงพยาบาลมอต้องขอสนับสนุนนู่นนั่นนี่ทุกวันเลย
อืม เนี่ยคุณดูเอาดิ
ก็ก็รอเขากว่าจะตั้งงบจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สิ
แล้วมันจะต้องมีระเบียบปฏิบัติโดยเฉพาะสตงที่เขาจะต้องเข้ามาตรวจด้วยนะคะพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งผู้กำกับสภ.หัดใหญ่ค่ะถูกย้ายถูกย้ายลดเกรดเป็นผู้กำกับสภ.สะท้อนที่สงขลานะคะเรื่องนี้เนี่ยเว็บไซต์กองสารนิเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการเผยแพร่เรื่องการแต่งตั้งตำรวจตำแหน่งรองผู้บังคับการสารวัตรวาระประจำปีหกแปดนะคะในส่วนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าปรากฏมีชื่อของพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมค่ะผู้กำกับสภ.หัดใหญ่ถูกคำสั่งย้ายไปช่วยราชการที่สปกภ.สงขลา
อืม ใช่
มีรายชื่อถูกย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับสภ.สะท้อนจังหวัดสงขลามีผลตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เนี่ยที่ถูกพลตำรวจตรีธีรศักดิ์ชัยโยธาผู้บังคับการตำรวจภูธรสงขลาย้ายไปช่วยราชการที่สปกภ.สงขลาผบ.ตร.คือพลตำรวจเอกกิตรัตน์ชี้แจงเหตุผลว่าก็ไปลงพื้นที่ก็พบว่าท่านผู้กำกับเนี่ยมีความบกพร่องเรื่องภาวะผู้นำและการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาในวันที่ลงพื้นที่วันนั้นพูดง่ายๆแจ็คพอตผบ.ตร.
อืม
ลงไปแล้วเจอพอดีการทำหน้าที่ที่บกพร่องพอไปถึงคือเอ้า ถ้าผู้กำกับไม่อยู่ในพื้นที่อ่ะและไปพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมอ่าเป็นเรื่องความรับผิดชอบ เนื่องจากว่าผู้ใต้บังคับบัญชายังติดอยู่บนแฟลตตำรวจน้ำท่วมสูงสามเมตรลงมาไม่ได้ไม่มีอาหารกินแล้วตัวท่านเป็นหัวหน้าตัวท่านไม่อยู่ในพื้นที่ไงก็ย้ายไปเลย
จ้ะ
ย้ายไปอยู่ ภูธรสภ.ที่น้อยกว่าเข้าใจได้
อืมอืม
แต่ท่านในอำเภอที่ถูกมีคำสั่งย้ายอ่ะคุณก็เห็นอิสระเอามาเปิดไหมคะ
ยังครับ
มีคดงคดีอยู่ค่ะ
อ๋ออ่าใช่ใช่
เรื่องรถและรวมถึงไอ้ตอนที่มีคดีน่ะ เป็นในอำเภออยู่ที่หนึ่ง
อ่า
ปรากฏเฮ้ยขออภัยย้ายมาเป็นในอำเภอที่หัดใหญ่ คือเป็นพื้นที่ที่เกรดดีกว่าพื้นที่ที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้
คือตอนที่ย้ายมาที่หาดใหญ่อ่ะจะมาทำบ้าน
เออ
ไปเอารถกับเจ้าหน้าที่ของอำเภอเดิมอ่ะ
ใช่ยะริง
มาช่วยสร้าง
ใช่
ก็เลยเป็นปัญหาว่าใช้ของหลวงมาทำบ้านตัวเองเออ
เก่งจังอย่างเงี้ยมีปัญหาไหมคะเรื่อง
นั่นแหละ
ถึงได้บอกว่าการแต่งตั้งยกย้ายครั้งนี้น้ำน้ำที่มาครั้งนี้มันต้องสังคายนาละ คุณเอาใครก็ไม่รู้
แล้วเอาจริงๆนะปัญหาใหญ่รอบนี้ที่มันวุ่นวายเรื่องการจัดการเนี่ย
อืม อืมอืม
ต้องจี้ไปที่มหาดไทย ถามว่ามหาดไทยใครดูอะ
นายกเนี่ย
แล้วนายกทำอะไรแค่ไหนยังไงอะ
เออท่านนายกคะ มหาดไทยไม่ได้มีหน้าที่เฉพาะเลือกตั้งอย่างเดียวนะคะ เพื่อไทยด้วยค่ะไอ้ที่แย่งกันตอนนั้นคือแย่งจะเอาไปดูเรื่องการเลือกตั้งถูกไหมคะ
อืมอืมอืม
ไม่มีไม่เคยเจอน้ำท่วมมหาวิปโยคขนาดนี้ไงปภแทบจะเป็นง่อยนะคะขออนุญาตใช้คำนี้
หลายคนเขาบอกว่าปภอยากจะลงมาช่วยแต่คำสั่งไม่มา
อืม อืม
คำสั่งมาตอนที่น้ำเริ่มลดแล้ว
อืม คนก็ด่าข้าราชการ
เออ เออ
ทั้งที่ข้าราชการเก่งๆเยอะมากดิฉันเชื่อนะ
อืม
คือข้าราชการเขาจะสอบเข้าไปได้กว่าเขาจะโตในตำแหน่งได้เนี่ย คือเด็กใครก็เรื่องนึงแต่ถ้าที่มีความสามารถจริงๆอ่ะพอไม่ได้โตอ่ะเขาก็หมดใจไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหานี้ไหม
อืม
เราก็พูดเรื่องเดิ
เนาะ
มเดิมๆอืม
ครับ
อ่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดู
ค่ะ
fake news เรื่องของไทยกัมพูชาเคสนี้ทัพภาคสองแจ้งความนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าปั่นกันว่ายังไง
โอ้โห ค่ะ ต้อง เพราะอะไรรู้ป่ะนักข่าวช่องหลักยังลงยังลงเลยเมื่อวานเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ลบแล้ว
ยังเชื่อ
ลบแล้วรีบลบแล้วเลยพอข่าวมาว่าไม่จริงแล้วเขาจะดำเนินคดี
เออเออ ครับ
สักครู่ค่ะ
ครับ